ไม่สบายตัว เมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ปวดข้อปวดเข่า ผ่อนคลาย สลายเครียด ดรออยคอยบอกแล้ว สวัสดีครับท่านดรออยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามท่านดรออยเลยนะครับ ว่าอาการเหล่านี้นะครับที่เกริ่นไปแล้วเนี่ยกับคนไทยนะครับ เป็นกันมากๆเลยนะครับ วันนี้จึงมีเรื่องราวที่อยากจะให้ดรออยไขข้อข้องใจ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ชื่อตรงกับท่านด็อกเตอร์เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ดรออยครีม
ออยเนี่ยทำงานวิจัยมาหลายปีนะคะ10 กว่าปีเนี่ยทำให้ออยได้เห็นคุณค่าของสมุนไพร ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ ออยก็เลยมีความฝันอยากที่จะยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้ทัดเทียมกับยาตะวันตกค่ะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเอาสมุนไพรเนี่ยค่ะมาสกัดแล้วก็เอาไปใส่ในอาจจะไปใส่ในขี้ผึ้งก็จะเป็นยาหม่อง ถ้าเอาไปใส่เป็นครีมก็เป็นครีมสมุนไพรทั่วๆไป ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือเราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เลยจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ เราไม่สามารถจะควบคุมฤทธิ์ไม่สามารถจะควบคุมระยะเวลาการออกฤทธิ์ทำให้ประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ดีพอ ทีนี้ถ้าเราทำให้มันมีนวัตกรรมมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ออยทำเนี่ยก็คือนำพืชสมุนไพรมาสกัดเป็นสารสกัด หลังจากนั้นก็เอาสารสกัดที่ได้เนี่ยค่ะไปใส่อนุภาคนาโน อนุภาคนาโนเนี่ยเล็กมากเลยค่ะ
อืม ครับ
เล็กกว่าเส้นผมเนี่ย800 เท่า
ว้าว
เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างอนุภาคเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเป็นล้านๆอนุภาคแล้วเนี่ยค่ะเราก็เอาอนุภาคนาโนที่เราเตรียมได้ไปใส่ในครีมค่ะ ครีมของเราก็เลยมีลักษณะที่ดีกว่าครีมทั่วๆไปที่ไม่ใช่เป็นครีมนาโน คุณสมบัติของอนุภาคนาโนที่มันเล็กมากๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยสามารถที่จะซึมผ่านผิวไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ คือตำแหน่งที่ออกฤทธิ์เนี่ยอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วพอมันซึมลึกแล้วนะคะ มันก็จะสามารถควบคุมการปลดปล่อยได้ทำให้ปลดปล่อยได้นาน จากการวิจัยเนี่ยเราสามารถควบคุมการปลดปล่อยได้นานถึง 24 ชั่วโมง ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเย็นก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้น แล้วก็ ร้อนนานจนถึง 24 ชั่วโมงเลยอะค่ะ อันนี้เป็นจากผลการวิจัยนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยที่ทาตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยหลังจากที่เขาไปอาบน้ำหรือว่าไปออกกำลังกายเหงื่อออกเขาก็จะรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อื
มันก็แสดง
ม
ให้เห็นว่าครีมตัวนี้ออกฤทธิ์อย่างยาวนานแล้วก็จากคุณสมบัติที่เล่าถึงตรงนี้นะคะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นนวัตกรรม
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะที่เราเอาไปประกวดวีดยุโรปเราก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะเป็นรางวัลเหรียญทองค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจเมื่อไหร่ที่ท่านหยิบครีมนะครับดร.ออยครีมมาทาแล้วใช้แล้วนะครับคุณต้องบอกเลยว่ายอมรับในประสิทธิภาพอย่างแน่นอนอยากจะให้ดร.ออยนะครับบอกนิดนึงว่าความร้อนนะครับของครีมเนี่ยมันแบบมันร้อนมากมายจนทนไม่ไหวอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าบางคนอาจจะกลัวกันนะฮะ
ค่ะบางคนเขามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี
อ๋อ ใช่
กับครีมร้อนเพราะว่ามันเกิดอาการแสบร้อนนะคะตรงนี้เราแก้ปัญหาโดยที่เราเอาความเย็นมาช่วยค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่ทาตอนแรกปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นก่อนหลังจากนั้นความร้อนจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมันก็จะลดปัญหาอาการแสบร้อนตรงนี้ได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างครับ
ค่ะก็มี3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มแรกก็คือผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีอาการปวดตามร่างกายปวดข้อปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มพนักงาน
ครับ
คนทำงานพนักงานออฟฟิศนะคะเพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์เยอะใช้มือถือเยอะก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มคนรักสุขภาพคนรักสุขภาพเนี่ยหลายๆคนออกกำลังกายก็จะมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นบาดเจ็บกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่ออย่างเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์ก็จะตอบโจทย์คน3กลุ่มนี้ค่ะ
อย่าลืมครับสนใจนะครับรีบสั่งซื้อทดลองใช้ด้วยตนเองนะครับแล้วคุณจะพบว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดร.ออยนะครับ
ขอบคุณค่ะ